พี่น้องชาวปีเถาะครับในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ คือตั้งแต่เดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคมนี้นะครับ เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ เรื่องราวที่มัน พิสดารหรือไม่ก็สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจอ ก็มีโอกาสเจอ เส้นทางการงานของท่านจะรุ่งเรืองแบบรวดเร็ว มีชื่อเสียงด้วย มีเกียรติยศ มีโอกาสดีๆนะครับการเงินก็สะพัด รายได้ดีนะครับ แต่ว่าเหตุปัจจัยได้หลายด้าน ที่ควรระวังก็ยังมีนะครับ รายละเอียดของดวงมีอะไรบ้าง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวปีเถาะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนปีเถาะในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเส้นทางของดวง วันนี้ก็จะมา วิเคราะห์ให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็ตรงนี้นะครับ แอดไลน์มาได้ทักทายเข้ามาได้ครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงคนปีเถาะในสามเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต มีแนวโน้มอย่างไรบ้างมาดูกันครับ มาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่องของการงานบทบาทหน้าที่ การดำเนินชีวิตมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Magician Magician คือดวงที่จะประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการงานการดำเนินชีวิตนะครับ จะมีชื่อเสียงประสบการณ์ความรู้ความสามารถ และก็จะมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรที่มัน ไม่เหมือนคนอื่นเขาด้วยนะครับ บางคนก็สนใจในเรื่องของความลึกลับ ความลึกลับ ความมหัศจรรย์ของชีวิต เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ แบบตัวท่านเองนั้นมีความชอบนะครับ มีความสนใจ บางคนก็นำมาปรับใช้ในชีวิตได้โดดเด่นมั่นคง และก็มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว การงานจะเติบโตขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับ แต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหานั่นคือ การที่ท่านมักจะทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไป ไม่เชื่อฟังคนอื่น หรือว่าเขาเรียกว่ามีทิฏฐิ ดื้อรั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ มักจะทำอะไรที่มันสวนทางกับคนอื่นอยู่บ่อยๆนะครับ แต่อะไรก็ตามนั้นคือความชอบความพอใจของท่าน เป็นวิถีชีวิตที่ส่งเข้ามาในช่วง สาม เดือนนี้นะครับ จะเจอเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ จะประสบความสำเร็จที่มากมายนะครับ แต่ว่าท่านต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ บางทีอะไรที่มันมากเกินไปก็จะส่งผลกระทบได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสี่เหรียญนะครับ เส้นทางของการเงินรายได้การประกอบการธุรกิจต่างๆนะครับ มีโอกาสแต่ว่าท่านต้องรอบคอบ เมจิเชียนคือการจับจ่ายใช้สอยแบบไม่ระมัดระวังทำอะไรตามใจตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ขานด้วยคำว่าสี่เหรียญด้วย เพื่อให้ท่านได้ประสบผลสำเร็จในเส้นทางของการลงทุน การทำงาน การบริหารการเงินในการดำเนินชีวิตนะครับ เรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจใหญ่จนเกินไปครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Justice นั่นคือโอกาสที่ดีอีกประการหนึ่งแก้ไขปัญหา อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานสัญญา ข้อตกลง ความไม่ชัดเจน ความคลุมเครือ การถูกเอาเปรียบ ก็ช่วงสามเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดี ที่ชาวปีเถาะนะครับ ในการที่จะแก้ไข เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงใหม่ เพื่อสร้างความมั่นคงต่อไปนะครับ การงานก็มีแนวโน้มที่จะได้ทำสัญญา เจรจา ข้อตกลงใหม่ๆเข้ามานะครับ นั่นคือลูกค้าใหม่ก็จะเข้ามาด้วย การงานก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้น รวมทั้งเรื่องของการทำนิติกรรมใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามอง จะมีโอกาสดีๆ รออยู่ครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สอง นั่นคือเรื่องของการเงิน เส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคืออัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญคือเงินที่รอนะครับ พี่น้องชาวปีเถาะครับ ท่านจะได้รับเงินในส่วนที่รอ มีเงินก้อนนะครับ มีค่าตอบแทน มีเงินเข้ามานะครับ ในจำนวนที่น่าพอใจด้วยนะครับ อันนี้คือเงินที่รอนะครับ มีเงินถุงเงินถังเข้ามานะครับ ทำให้จับจ่ายใช้สอยสะดวกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นค่าตอบแทน เป็นโบนัส เป็นค่าคอมมิชชั่น ค่าทำงานอะไรต่างๆที่รอ และมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินเป็นหกเหรียญ หกเหรียญคือเงินที่มาจากการอุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ทำให้การเงินของชาวปีเถาะก็มีความคล่องเงินสะพัดนะครับเงินเงินเข้าตลอดนะครับในช่วงสามเดือนนี้นะครับแต่ก็ทางออกของการเงินก็เยอะนะครับด้วยคำว่าใจสปอร์ตชอบแบ่งปันหรือว่าใช้จ่ายอะไรที่มันสบายนะครับอันนี้เป็นวิถีชีวิตของท่านด้วยนะครับมักจะใช้จ่ายแบบตามใจชอบบางทีก็เห็นคนอื่นเดือดร้อนก็หยิบยื่นให้แบ่งปันช่วยเหลือ แต่ส่วนที่ดีอีกประการหนึ่งคือการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยก็จะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตของท่านมีความราบรื่นนะครับมีการเงินไม่ขาดมือนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นราชา ดาบนะครับอันนี้ก็มีเรื่องของคำว่าปัญหาอุปสรรคที่จะต้องแก้ไขในเส้นทางของการเงินนะครับก็หนักแน่นในการที่จะจัดการบริหารปัญหาต่างๆนะครับโอกาสมีนะครับแม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามก็ยังมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีที่ท่านจะผ่านปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สามนะคือเรื่องความรักเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสี่ถ้วย สี่ถ้วยคือปัญหากวนใจความหงุดหงิดอารมณ์นะหวั่นไหวนะครับสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ต้องการมักจะไม่เหมือนที่คิดนะครับคือประเด็นความรักตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้แต่พอถึงเวลามันไม่เหมือนที่คิดก็อาจจะเกิดความไม่พอใจได้นะครับอันนี้ก็มีความหวั่นไหวเล็กๆนะครับบางคนก็เก็บมาเป็นความทุกข์ได้ก็ขอให้แยกแยะนะครับบางทีสิ่งที่ท่านต้องการอาจจะเกินไปอาจจะสูงมากเกินไปนะครับสิ่งที่ได้รับอาจจะดีอยู่มีคุณค่าอยู่เพียงแต่ว่าอารมณ์มันมันหวั่นไหวมันหงุดหงิดมันไม่พอใจนะครับก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของสภาวะจิตใจเข้ามาด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น สองเหรียญนะครับเรื่องสถานะการเงินนะครับการใช้จ่ายมากเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อครอบครัวได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการด้วยเพื่อรักษา ความสมดุลในเรื่องของการเงินภายในครอบครัวนะครับมันเชื่อมโยงถึงความรักได้เหมือนกันนะครับเรื่องเงินเงินทองทองนี้นะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The Fool The Fool นี่คือปัญหาความรักอาจจะโดยตรงเลยก็เป็นไปได้นะครับ The Fool คือการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยในช่วงสามเดือนนี้นะครับคือบางคนอาจจะมาถึงจุดของการแยกย้ายไปคนละทาง เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ก็เริ่มต้นความรักใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับคือบางคนก็ยังไม่แน่อยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับความรักจะเดินหน้าต่อไปหรือว่าจะพอแค่นี้คือเป็นช่วงเวลาความรักที่ยังไม่นิ่ง เปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็อาจจะล้มเหลวในประเด็นความรักก็เป็นไปได้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สี่ นั่นคือเรื่องของอุปสรรคมีอะไรบ้างแก้ไขอย่างไรมีทิศทางชีวิตอย่างไรที่อะไรที่ควรระวัง มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้นะครับนั่นคือเจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้าคืองานนะครับงานเยอะนะครับอันนี้มองว่าเป็นอุปสรรคไหม ก็เป็นอุปสรรคตรงที่จะต้องทุ่มเทนะครับคือมันมีความยุ่งยากในบางอย่างต้องทุ่มเทเต็มร้อยไม่ใช่มาเล่นๆนะครับจะทำอะไรในช่วงสามเดือนนี้ก็ต้องมองถึงเป้าหมายท่านอาจจะเจอการแข่งขันมีคู่แข่งมีการทดสอบนู่นนี่นั่นเข้ามาคือเอาจริงนะถ้าเอาจริงแล้วจะเอาอยู่คือจะประสบผลสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนอ่อนแอนะครับชาวปีเถาะครับในช่วงสามเดือนสุดท้ายนี้นะครับเอาจริงๆแล้วจะประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสิบ ดาบนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกประการหนึ่งนะครับที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของ สุขภาพนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยปัญหาโน่นนี่นั่นเข้ามาบางทีเหมือนกับว่าท่านเป็นที่รองรับอะไรที่ไม่ดีมักจะลงมาที่ตัวท่านนะครับเพราะฉะนั้นต้องจัดการเริ่มต้นจากระมัดระวังป้องกันนะครับดูแลตัวเองดีๆปัญหาสุขภาพต้องระมัดระวังอันนี้สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะครับคือบางคนน่ะฟังหมอฮักพยากรณ์พูดถึงดวงแล้วก็มักจะเอาแต่ส่วนดีๆไปคิดไปว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พอพูดถึงด้านที่ไม่ดีสักหน่อยก็มองข้ามกดข้ามก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ก็มาว่าทำไมมีแต่ว่าเรื่องดีๆไม่เห็นดีเลยนะครับอันนี้ด้านที่ไม่ดีก็มีนะครับสำหรับชาวปีเถาะต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับนี่ก็หนึ่งในแนวทางการที่ท่านอาจจะต้องเจอและรอคอยสุภาพสตรีชาวปีเถาะนะครับงานดีเงินมั่นคงทรัพย์สินรายได้ปัจจัยภายนอกเยอะแยะนะครับอันนี้เห็นได้ชัดด้วยตาเปล่าแต่ว่าภายในใจไม่มีใครรู้ว่าท่านกำลังรออะไร ความสุขภายในใจยังต้องรอบางทีรอคนรักรอบางสิ่งบางอย่างที่จะได้รับแล้วมี ความสุขเข้ามานะครับนี่คือการรอคอยด้วยความคาดหวังว่าสักวันโอกาสจะเป็นของท่านนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่สิบสามนะครับในการที่จะให้คำแนะนำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดถึงมาดูกันนะครับนี่มีเจ็ดดาบมาด้วยนั่นคือสิ่งที่จะต้องระวังเพิ่มเติมนะครับคนบางคนเข้ามาสร้างปัญหาให้กับชาวปีเถาะนะครับในช่วงสามเดือนนี้อาจจะมาทำความขัดแย้งมาทำให้เกิดความเสียหายเสียทรัพย์เสียงาน ก็ต้องระวังนะครับคือบางคนมาตีหน้าเซ่อมาบอกว่าเป็น คนที่คบหาได้แต่จริงๆแล้วก็อาจจะมีปัญหาซ่อนอยู่ภายในใจก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ครบคนคบคนดูดีๆนะครับพินิจพิเคราะห์พิจารณาดีๆเพราะว่าอาจจะนำมา ซึ่งความเดือดร้อนก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในปีเถาะในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การงานของท่านนะครับมีโอกาสดีขึ้น ด้วยเหตุด้วยปัจจัยความรู้ความสามารถทักษะเฉพาะด้านความชำนาญการและความสนใจการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่านจะประสบความสำเร็จแบบมีชื่อเสียงมีความรุ่งเรืองนะครับ มีคนยอมรับ แต่ว่าผลเสียคือเรื่องของเอาแต่ใจตัวเองไม่เชื่อคนอื่น หรือไม่ก็ทำอะไรที่มันผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน หรือไม่ก็ตามใจตัวเองมากเกินไปอาจจะมีผลเสียก็ได้นะครับ โอกาสของท่านในส่วนนี้คือการแก้ไขปัญหาทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงใหม่แก้ไขในส่วนที่ไม่ถูกต้องให้กลับมาสู่ทิศทางที่ดีได้ โอกาสก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ การเงินที่รอนะครับ มีโอกาสจะได้รับมีเงินก้อนเข้ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เงินสะพัดเงินคล่องจับจ่ายใช้สอยแบบสะดวกสบาย ความรักยังต้องรอหรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยในช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องความรักนะครับ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ หรือไม่บางคนก็พอใจต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ อุปสรรคเรื่องที่ควรระวังปัญหาสุขภาพนะครับ ปัญหาเรื่องคนที่อาจจะเข้ามาด้วยสร้างความเดือดร้อนให้กับท่าน การรอคอยของท่านค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ว่ารออะไรโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีที่กำลังรอความรักนะครับ ส่วนที่จะต้องเอาจริงเอาจังคือต้องทำจริงทำจังการงานของท่านจึงจะเติบโตมั่นคงขึ้นนะครับ ไม่ใช่ทำเล่นๆแล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับ คือมั่นคงรุ่งเรืองการเงินดีนะครับสำหรับชาวปีเถาะครับ เอาละครับก็บอกเล่าเรื่องราวของดวงคนปีเถาะในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้มาพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ สิ่งที่ดีก็มีสิ่งที่ควรระวังก็เยอะต้องแยกแยะนะครับ อะไรที่ดีก็เป็นเสริมสร้างกำลังใจอะไรที่ต้องระวังก็ไม่ประมาทดีกว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู และยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ชาวปีเถาะจงประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ